หมุนเงินไม่ทันอยู่ใช่เปล่าบัตรเครดิตก็เต็มวงเงินช็อตคริปโตก็ติดดอยชีวิตยังมีค่าไหนจะค่าบ้านค่ารถค่าน้ำค่าไฟก็เลยต้องการเงินด่วนแต่ก็ไม่รู้จะหันไปพึ่งใครอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเพชรมีตัวเลือกมาบอก ใครที่เข้าข่ายโรคทรัพย์จางต้องการเงินด่วนแต่ก็ไม่อยากยืมเพื่อนเพชรมีตัวเลือกแบบง่ายโคตรๆในการหาเงินด่วนไปดูกันครับ แบบแรกเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อาจจะไม่ต้องการเงินด่วนแบบมากๆเนอะรอได้ 1-3 วันสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับหรือว่าบัตรกดเงินสดก็น่าจะเป็นคำตอบเพียงแค่คุณเปิดแอปพลิเคชันกับทางธนาคารนะครับแล้วก็มีหลักฐานเอกสารครบภายใน 3 วันก็ได้เงินทันทีครับส่วนวงเงินเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 5 เท่าของเงินเดือนนะแล้วก็ดอกเบี้ยนะครับก็จะเป็นอยู่ที่ประมาณสัก 20% บวกๆแต่ช้าก่อนถ้าเราขยันมองหาที่ดีๆเนี่ยบางครั้งเขาก็มีโปรเจ้าเด็ดๆนะครับดอกเบี้ยอาจจะอยู่ที่หลัก 10% ก็มีแถมผ่อนได้ยาวๆ60 เดือนเลยครับถ้าใครมีรายได้ประจำเนอะรอได้ 1-3 วันสินเชื่อส่วนบุคคลก็น่าจะเหมาะแต่ถ้าฟังมาขนาดนี้แล้วรู้สึกว่ามันด่วนไม่พอเนอะเพราะต้องรอตั้ง 1-3 วันอ่ะสตาร์ทรถเลยครับ คุณเคยได้ยินชื่อเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Car for Cash เงินติดล้อหรือว่ารถแลกเงินนะครับนี่ก็คือสินเชื่อรถทั้งสิ้นถ้าเอกสารสัญญาครบได้เงินเลยภายใน 1 วันไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถตู้หรือว่ารถบรรทุกได้หมดเลยขอให้เป็นชื่อเราก็พอแถมดอกเบี้ยเนี่ยก็ยังดีกว่าแบบแรกด้วยอยู่ที่ 3-18% ต่อปีแถมยังยืมเงินได้ตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนแต่ถ้าใครคิดว่าด่วนไม่พออยากได้ความด่วนแบบรายชั่วโมงหยิบมือถือขึ้นมาเลยแล้วไปรับเงินด่วนกัน สินเชื่อดิจิทัลเหมาะกับคนรุ่นใหม่แบบเราสุดๆก็คือการยืมเงินผ่านแอปหรือว่า LINE นั่นเองครับก็อาจจะคุ้นหูกันอยู่เนอะไม่ว่าจะเป็น LINE BK True Money หรือว่า Dolphin Money นะครับถามว่ามันง่ายยังไงก็แค่ยืนยันตัวตนผ่านออนไลน์นะครับโดยไม่ต้องใช้เอกสารเลยแล้วก็ได้เงินภายใน 30 นาที เพื่อนๆบางคนลองใช้นะบอกว่า 5 นาทีเงินก็เข้าแล้วครับแต่ว่าจำนวนเงินอาจจะไม่เยอะเนอะได้อยู่ที่ประมาณ 40,000 บาทเท่านั้นส่วนดอกเบี้ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก 25% ต่อปีแถมยังต้องผ่อนให้หมดเนี่ยภายใน 1 ปีเท่านั้นครับถ้าฟังมาขนาดนี้แล้วรู้สึกว่าการกู้เงินด่วนแบบ1ชั่วโมงเนี่ยมันยังไวไม่พอยังมี option หนึ่งครับ ถ้าใครต้องการเงินด่วนหลักวินาที crypto lending เลยครับเหมาะสำหรับคนที่เป็นสายลงทุนในคริปโตใครหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าลงทุนในคริปโตเนี่ยมันสามารถยืมเงินได้ด้วยนะอาจจะถือเหรียญอยู่แล้วเกิดสภาวะช็อตหมุนเงินไม่ทันก็ไม่ต้องขายเหรียญเพียงแค่เอาเหรียญเนี่ยไปค้ำประกันแล้วก็ทำสัญญาส่วนตัวดอกเบี้ยเนี่ยก็อาจจะมีความหลากหลายขึ้นอยู่กับเหรียญและก็ตัวสัญญานะครับตั้งแต่ 3-15% ต่อปีแบบนี้เพชรว่าว้าวเลย อย่างที่เพชรเล่าไปเพื่อนๆก็คงต้องการเงินด่วนไม่เท่ากันถ้ารอได้หน่อย 1-3 วันสินเชื่อส่วนบุคคลหรือบัตรกดเงินสดก็น่าจะเหมาะแต่ถ้ามีรถและอยากจะได้เงินภายใน1วันเนี่ยสินเชื่อรถก็คงจะดีแหละแต่ถ้าอยากไวแบบหลักชั่วโมงเนี่ยก็ยืมเงินแบบดิจิตอลได้เลยนะครับแต่ถ้าใครนะครับที่ต้องการเงินด่วนๆแบบรายวินาทีเดี๋ยวนี้ตอนนี้เนี่ยสินเชื่อคริปโตก็น่าจะดีครับแต่ไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกแบบไหนเนาะเพชรก็ขอให้เพื่อนๆพยายามบริหารเงินให้ดีขึ้นแล้วกันครับเพื่อที่จะไม่ต้องไปกู้ฉุกเฉินแบบนี้อีกนะครับแถมยังต้องเสียดอกแพงๆสู้เงินไปฝากธนาคารหรือไปลงทุนได้ดอกเบี้ยกลับมาน่าจะดีกว่าเดิมแต่ก็แล้วแต่เพชรก็เข้าใจนะครับว่าสถานการณ์มันอาจจะบังคับหรือพาไปก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้แล้วกันนะครับโชคดีไม่มีช็อตนะครับ ใครที่มีเรื่องช็อตอยากจะแชร์หรือกำลังมองหาโปรสินเชื่อเด็ดๆนะครับก็สามารถคุยกันต่อได้เลยที่คอมเมนต์นี้นะฮะถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดว้าวให้เพชรด้วยนะครับรวมไปถึงกด follow ช่อง YOUNG FIN ของเราด้วยนะครับและยังมีเรื่องราวที่เพชรไลค์อีกมากมายนะครับที่อยากจะมาขยายให้ balance ให้เห็นทุกแง่มุมและสามารถนำไปคิดต่อได้เพื่อสร้างเส้นทางของคุณเองครับ